สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคน มากินข้าวนำกันค่ะ มากินข้าวกับยายนงค์ค่ะ มาเด้อ กินข้าว มีแค่นี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ บ่หรูบ่หรา กินตามต้นทุน ชีวิตบ้านๆ กินส่ำนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ มาเด้อ มา มา มากินข้าวนำกันกับยาย บ่มีหมู่กิน เอิ้นพี่เอิ้นน้องนี่ล่ะมากินนำค่ะ มา ก็มีนี่ ตำบักหุ่ง เบิ่งค่ะ ตำบักหุ่ง ตำบ่เผ็ดดอก ใส่พริกสามหน่วย ใส่บักหุ่งหลายๆ กับข้าวโพดหลายๆ นี่ ตำบักหุ่ง แล้วก็นี่ค่ะ คอหมูย่าง คอหมูย่างก็หน่วยหนึ่ง จานหนึ่งแล้วบ่หน่วยหนึ่ง แล้วก็ลวกผัก นี่ค่ะ ลวกผักบุ้งกะหล่ำ มื้อนี้กินข้าวเจ้าค่ะ ข้าวสวย มื้อนี้ยายนงค์กินกับข้าวสวย บ่ได้กินกับข้าวเหนียว คิดอยากกินข้าวสวยก็นี่แหละค่ะ ก็เลยกินกับข้าวสวยมื้อนี้ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกัน กินข้าวกับยายนงค์ ลวกผักเก็บเอง ผักนะคะ ยายก็เก็บเองอยู่หลังร้านนี่ล่ะ หลายคัก ผักบุ้ง ว่าแต่เฮาหมั่นเก็บ บ่ต้องได้ซื้อดอกค่ะ บ่ต้องซื้อผักบุ้ง หลายเหลือหลาย ว่าแต่เฮาหมั่นเก็บ เก็บก็ต้องเก็บแต่เช้าๆ พุ้นค่ะ สวยมามันก็ฮ้อนแดด นั่งเก็บไป อันนี้นะ มันเกิดเองค่ะ ผักบุ้งเกิดเอง ผักบุ้งแดง ผักบุ้งนา อยู่บ้านเฮาก็มี มาอยู่ชลบุรีก็มาเห็น อยู่นี่ก็เต็มอีกพี่น้องเอ้ย ผักบุ้ง ผักบุ้งนา มีประโยชน์มากๆ เขาว่าบำรุงสายตา ประโยชน์ บ่แม่นแต่บำรุงสายตาล่ะค่ะ สรรพคุณมากมายล่ะ สรรพคุณผักบุ้งมีมากมายค่ะ มาเด้อ ยายนงค์ก็จะกินแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ยายนงค์ก็จะกินแล้ว ยายนงค์ก็จะวางกล้องกินข้าวแล้วค่ะที่นี่ สวัสดีค่ะ